บทที่สิบหก บันทึกความหลัง บทนี้ชวนระลึก อ่านบันทึก นึกความหลัง ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กน้อยวัยซุกซน บันทึกประจำวัน กาลผ่านผันนั้นเวียนวน เครื่องหมายอย่าสับสน ใช้ปะปนจนผิดความ เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ กะทิให้สัญญากับคุณพ่อไว้ตั้งแต่ก่อนปิดภาคเรียน ว่าจะช่วยจัดหนังสือในห้องหนังสือของคุณพ่อ พอปิดภาคเรียนวันแรก กะทิรีบทำตามสัญญาทันที กะทิเคยเรียนวิธีการใช้ห้องสมุดมาแล้ว จากครูบรรณารักษ์ การแยกหมวดหมู่หนังสือง่ายๆ เด็กชั้นประถมศึกษาปีที่สามอย่างกะทิ ก็พอจะทำได้ ขณะที่กะทิเอื้อมหยิบหนังสือบนหลังตู้ สมุดเล่มเล็กเก่าคร่ำคร่าเล่มหนึ่ง ตกเฉียดหน้าไปหวุดหวิด กะทิสงสัยว่าหนังสืออะไร เมื่อหยิบมาดูจึงเห็นว่าไม่ใช่หนังสือ แต่กลายเป็นสมุดบันทึกลายมือแบบเด็กๆ พลิกดูหาเจ้าของปรากฏว่า ชื่อเด็กชายโยธิน ซึ่งเป็นชื่อของคุณพ่อ กะทิไม่กล้าเปิดอ่านเพราะกลัวจะเสียมารยาท จึงปัดฝุ่นออกจากสมุดบันทึกอย่างทนุถนอม ประเดี๋ยวจะเอาไปให้คุณพ่อดู คุณพ่อคงดีใจที่ได้เห็นผลงานของตัวเองสมัยเด็กที่คุณพ่อคงลืมไปแล้ว เมื่อคุณพ่อได้เห็นสมุดบันทึกก็ยิ้มและพูดว่า นี่มันตั้งยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นพ่ออายุราวๆสิบสองถึงสิบสามปีกระมัง อยากอ่านไหม พ่ออนุญาต จะได้รู้ว่าสมัยเด็กๆพ่อเป็นอย่างไร กะทิรับสมุดมาด้วยความดีใจและเปิดอ่านอย่างตั้งใจ ดูหน้าต่อไปนะครับ